Good morning in Japan. ตอนนี้เรามาทำอะไร เรามาโหลดกระเป๋ากระเป๋าลงมาแล้ว
เอาของเรา
เราผ่านตม.มาแล้ว
นู่นกระเป๋าอยู่นู่นนะนู่น
ดูเพิร์ดไปดูดิกระเป๋าเพิร์ดอยู่ไหน
นู่นมีคนหยิบลงมา
นู้
ไม่หยิบได้ไงอ่ะ
<laughs> ได้ครบยัง เราลงจากสนามบินแล้วก็แต่งหน้าเสร็จก็เดี๋ยวจะไปขึ้นรถบัส อาบน้ำล้างหน้าแต่งหน้าแล้วก็ไปขึ้นรถบัส ไปดูเบิร์ดทำอะไรอยู่ ไปได้ยังรถบัสตรงไหน พอมาถึงก็อากาศ
ก็โดนฝนแตก
19 องศานะ แต่มาฝนตก
น้ำเต็มเลย
ได้รถบัสยัง อันนี้เราออกมาจากสนามบินแล้ว ก็จะนั่งรถบัสต่อไปที่นางาตะ เพื่อที่จะไปนั่งชินคันเซ็นไปโอซาก้า ตอนแรกอ่ะ เบิร์ดบอกว่าจะเดินเพราะมัน <laughs> แค่ 2.7 กิโล แต่ว่าฝน แต่ฝนมันตกไง ไว้ขากลับแล้วกันนะเบิร์ดนะ ให้อากาศมันดีกว่านี้หน่อยนะ เดี๋ยวเราจะเดินกันมา ก็เลยมาคอยรถบัสกัน โอเค เดี๋ยวเราขึ้นรถบัสกัน เดี๋ยวไปดูกัน เจอกันที่นางาตะ ไปเลย เอากระเป๋าเพิร์ดอ่ะไม่เอามาเห็นอ่ะ ที่เราลงจากรถบัสมาจากสนามบินคราวนี้เราก็จะมาต่อรถไฟ ตอนนี้ถึงสถานี JR แล้ว เดี๋ยวเรานั่งชินคันเซ็นเข้าไปดูครับว่าข้างใน นั่งรถไฟเมื่อกี้310 เยน
นั่งรถไฟเท่าไหร่นะ
นั่งรถบัสมา 310 เยน
อ๋อนั่งรถบัส
แต่เดี๋ยวขึ้นรถไฟไม่รู้ต้องไปซื้อหน้างานว่าเท่าไหร่ มาเพิร์ดเร็วถึงมา
ให้เยอะ
จอดตรงขวางทางเดินเข้าทางมาเขา หลังจากเดินหาที่แลกตั๋ว จาก ที่เราซื้อมาเป็นใบนี้
เราซื้อจากคุก
แล้วเราก็จะมาแลกให้เป็นตั๋ว ต้องผ่านเครื่องนี้เมื่อกี้เดินหานานมาก รอแลก สักครู่
ต้องชื่อใครป้าโบ
ผ่านแล้ว ขณะนี้เราขึ้นรถไฟชินคังเซ็นมาแล้ว จากเมื่อกี้ที่วิ่งขึ้นกลัวจะไม่ทัน รถไฟเร็วมากเลย
รถไฟเร็วที่สุด
เร็วมากเลย
มีทันนอด้วย
ใช่ไวมากเลย ติดมันตึ๊ดๆเลยอ่ะ
มีเสียงด้วย
สุดยอดเลย คราวนี้เราก็นั่งไปเดี๋ยวเราจะไปลงที่ โอซาก้า ออกเที่ยง15แล้วก็ออกเวลาตรงเป๊ะเลย
お願いいたします。電車とホームとの間が少々空いているところがあります。お降りの際は足元にご注意ください。小さなお子様をお連れのお客様は手を使ってお降りください。
ถึงโอซาก้าแล้ว ชินคันเซ็นเลยไม่ได้ถ่ายข้างหน้าเลยเบิร์ด นะ จะจอดประมาณ1 นาทีแล้วเขาก็จะไปเลย
ご利用のお客様はお近くのドアから車内へお入りください。お見送りのお客様、列車をご利用でないお客様。
นะออกไปพาไปเที่ยว
พาไปเที่ยวอะไรอ่ะ ที่หยอดเหรียญเหรอ
แม่ดูก่อนว่าเก็บไว้
เอาไปให้หน่อย เปิดให้หน่อย
แป๊บนึงดิ
โอเคครับ
ห้องน้อยๆ
ใส่รองเท้าแตะได้ไหมอะรองเท้าแตะของเขาออกไปเจ็บเท้าไม่ไหว รองเท้าตายเป็นมาใส่ที่นี่ต้องใส่40มันบีบ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีตุ๊กตาด้วย
ไปดูห้องน้ำสิ
สบาย
ไปเลยอาบน้ำเลย
มีกระจกด้วย
ห้องน้ำน้อยๆ
ฮะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
อันนี้ เรามาเดินอยู่ที่นัมบะ ฝนตกนิดหน่อย แต่ไม่เป็นอุปสรรคนะจ๊ะ ถามว่าเพิร์ดได้อะไร เพิร์ดไปไข อ่ะ ได้อะไรโชว์ โชว์เลย
เปิดไม่ได้อ่ะ
อ่ะเปิดให้
เดี๋ยวนี้ก็เรามาหาอะไรกินนะเฮ้ยมีช็อปโอนิสกะด้วยนะตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาแวะดู
อุ้ยเบิร์ดออกที่นี่อุ้ย
แล้วก็มีพวกของกินของเล่นที่นัมบะคนเยอะอยู่
บออยากซื้อไปหมดแล้วว่า
เดี๋ยวเราลองดูนะครับร้านนี้มีอะไร ไป thank you
ไปกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวก่อนไป เมนูแรกมาแล้วของเพิร์ท
เรามาเที่ยวนะ
มีอีกหลายเมนูกำลังรอสั่งอยู่
เรามาเที่ยวอย่าคิดเยอะนะทุกคน
คิดเยอะแต่ไม่รู้จะกินอะไรเราสั่งอะไรไปอ่ะ
ซูชิสั่งซาซิมิเซตหนึ่งแล้วก็สั่งข้าวปั้นแบบแซลมอนอ่ะ เดี๋ยวรอดู
อ่ะเดี๋ยวค่อยรอดูเมนู
ถ้ามันไม่อิ่มอ่ะเราก็ไปเดิน
ขณะนี้เมนูมาพร้อม
ขิงดอง
สินะ
ของจริง อุ้ย
อันนี้อะไร
ขิงดอง ชอบมากเลย
กลิ่นขิงแรงมากเลย
กินเลย
พร้อมเลย มีโชยุ
ใช่ หนูกินหมดแล้วพี่บอก หนูว่าไม่อิ่มอ่ะต้องไปหาที่อื่นกินอีก
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ ลองวาซาบิด้วยลุย อุ้ย
เอาตรงไหน
เป็นไงบ้าง
วาซาบิไม่แรงแต่เนื้อนุ่ม เนื้อละลายเลย เนื้อแบบละลายจริง อารมณ์แบบ ไม่หนืดอะ ตลาดนัดอันละ5 บาทเลย
เบอร์กล้าเปรียบเทียบนะเกลียดมากอุบาท
สบาย
ดูถูก
ลุย ยอดชิมรสชาติ How many?
600 เยน
นั่งได้ไหมอ่ะไม่เห็นจะมืดเลย
ไป นี่ลองร้านนี้ เนื้อโตที่ขึ้นชื่อ อ๋อ โหแต่มันร้อนมากเลยนะเบอร์ใครจะกล้ากินตอนนี้ไม่กล้าค่ะ
อืม <laughs> กินไม่ได้แล้วก็รอก่อน รอให้ดูควันเฉย
ควันค่ะ ควัน
น่าจะอร่อยแต่ร้อน
ปากน่าจะพอง ถ้ามันก็ ผักก็อร่อยแล้ว แย่เพื่อไม่ได้ลูกแย่
อ่ะเดี๋ยวลองกินดู อันนี้มันคือร้านอะไรหรอ
อิซากายะโตโย
อิซากายะ
อิซากายะโตโย
คิวยาวมากเลย ไปต่อแถวเมื่อกี้ตรงข้างหน้าเขาก็จะเป็นแบบเหมือนแบบออเดอร์ให้เปิด แล้วก็เป็นโต๊ะยืนกิน
เรามาเป็นผู้ประสบภัยนะคะตอนนี้หนาวมาก
ใช่ อากาศเย็นเพิร์ดก็หิว
ยังไม่กินนะกินที่ร้านใช่ไหม
ต้องไปยืน
อ่ะกินนี่กินนี่ก่อน
เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวดูว่าข้างในเป็นอะไร อันนี้มารีวิวห้องน้ำแบบข้างๆแบบร้านอาหารนะ แบบว่าก่อนที่เราจะกดชักโครกอ่ะ เขาก็จะแบบให้น้ำไหลให้เราล้างมือไปเลยไม่มีภาษาญี่ปุ่น ห้องน้ำเขาน่ารักดี ลองเอาฝา รู้สึก
ขอเท้าก่อน
หลังจากที่รอมา1 ชั่วโมง
ตั้งเลย
เบียร์อาซาฮิญี่ปุ่น จานชามก็หยิบเองนะครับ บริการตัวเองเขาทำให้แต่อาหาร เนี่ยเพื่ออาการเป็นไง
ไม่สบาย
ไม่สบายหรอ
เปิดเลยขอกินหน่อย
ขณะนี้เมนูครบแล้ว ก็น่ากินดูวาซาบิแบบเขียวๆดูน่ากินมากสดแบบชิ้นใหญ่ๆ อ่ะไหนแม่ลอง test สักชิ้นหนึ่ง
โห ยังไม่ test อ่ะ
อยากดูโบ test อ่ะโบ test หน่อยหนึ่งชิ้น
เดี๋ยวนะขอใส่วาซาบิ อันนี้เดี๋ยวเรา test ให้ โอ้ยหนามาก
ลองดู
ชิ้นหนามาก
เออชิ้นมันใหญ่มากเลย นุ่มไหม
ละลายในปากเลย
อันนี้ก็น่ากินไปได้เวลากินแล้ว ทุกคน อันนี้ก็คือแบบปลาเนี่ย ปลาไหลน่ากินมากเลย นี่ก็เป็นเนื้อแม่ลองชิม เอามาเอามา เป็นไง ราคาไม่รู้นะสั่งไปก่อนน่ากิน โอเคมีเบียร์ด้วยพร้อม เพิร์ดกินอะไรเพิร์ด เพิร์ดอยู่ข้างๆนี้
เราจะไปปราสาทโอซาก้าจ้า ตอนนี้อุณหภูมิ 15 องศา เย็นมาก ยิ่งจะมีลมนะ โอ้ยขี้มูกไหลค่ะ เพิร์ดเย็นไหม เพิร์ดบอกพ่อเย็นไหม
ไม่เย็น
เย็นมาก
ไม่เย็น
เราก็จะเห็นซากุระแล้ว
ใช่เราก็มุ่งหน้า
โชคดีที่มา แล้วเราได้เจอซากุระด้วยทริปที่ สนุกไหมเพิร์ด สนุกปะ เพิร์ดสนุกปะลูก สนุกสิ
ไปไหนอ่ะ
นี่ไง เราจะไปปราสาทโอซาก้า
เธอโซอี
นี่เขาดูท่อ present ท่อหน่อย
เขาบอกว่า
นี่
ถ้ามาที่เมืองไหนก็ให้ยืนถ่ายรูปกับท่อ ตอนนี้ฉันถ่ายไป3แล้ว
<laughs> เอาถ่ายเอามือถือถ่าย
ถ่ายไป
เดี๋ยวออกมาค่อยมาถ่าย
อ๋อซากุระอย่า
นี่ปีนปราสาทโอซาก้า
สวีท
เห็นซากุระแล้วมีต้นแรกนะที่เจอเลยใช่ไหมแม่
ใช่
อันนี้ต้นแรกแต่ข้างในเขาบอกมีเยอะเลย
สวยมาก เพิร์ด
อันนี้เรากำลังจะเดินลงไปแบบดูซากุระแบบใกล้ชิดแล้ว เป็นไงบ้าง เธอเป็นไง
เพิร์ดหนาว เพิร์ดเอามือล้วงกระเป๋า
เดินลงมาเร็ว หรือจะนั่งคอยตรงนี้
เพิร์ดเร็วลูก โอ้โห หล่อจังเลยอ่ะ
ดูพื้นเนี่ยโอ้โห
โอ้ยต้นนี้สวยจังเลยพ่อ
ดูดอกเขาดิ ดูดิสวยมากเลย
ถ่ายลงให้หน่อย
หลังจากที่ไปถ่ายกับต้นซากุระ
ข้างนอกเหรอ
ตอนนี้กำลังเดินเข้าปราสาท
อันนี้ เรากำลังจะเข้าปราสาทโอซาก้า ฮะ อากาศเย็นมากๆเลยอ่ะ
อ๋อตรงนี้ก็มีแม่น้ำอีก ซากุระเต็มทางเลยอะ สวยมากเลย มีเหรียญ10 เยนอีกแล้วเนี่ยแม่ เนี่ยครับบรรยากาศคือแบบคนเขาญี่ปุ่นเขามานั่งปิกนิกกันใต้ต้นซากุระ อันนี้แปลกตาเห็นซากุระสีเขียว ต้นอื่นจะเป็นสีชมพูหมดนะสีชมพูอ่อนๆเขาก็มานั่ง บ้านเราส้มตำต้องเข้าอ่ะ
หมูกระทะเลยละกันอย่างเงี้ย
<laughs>
ใช่ส้มตำไก่ย่าง
เออเนี่ยสวยนะสีเขียวเราไม่เห็นเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปปราสาทต่ออันเนี้ยต้นนี้โรยหมดแล้วอ่ะหรือตายอ่ะ
เย็นมาก
<laughs> ไปเร็วเข้าไปปราสาทเร็ว
ถ่ายได้ปะ
หินข้างบนอ่ะก้อนเท่า ก้อนใหญ่กว่าเราอีกอ่ะ แค่หินฐานนะ
แม่น้อง
ใหญ่มากเลยเมื่อกี้เดินขึ้นไปข้างบนมา
เราดูแค่นี้เราก็พอใจแล้วแหละเราไม่ไหวแล้ว
มันชันอยู่ข้างบน
หา
ก็ต้องรอจังหวะถ้าจะตั้งตรงนี้ตรงนี้ก็สวย ข้างบนเหมือนเราแบบเป็นตัวมดตัวเล็กๆอ่ะ
ใช่ไงเราถึงบอกว่าเนี่ยต้องตรงเนี้ยยิง
ลองเดินไปรอบๆ
อยู่ตรงนี้จะไปเดินรอบๆ